วัสดีครับ วันนี้ บริษัท You Can Do นะครับ ได้เดินทางมาที่ ตำบลหนองกระปุนะครับ
หมู่2
หมู่2
อะไรแค
หมู่บ้านไร่แคนะครับอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ซึ่งมาที่ไร่ของเกษตรกร
ของพี่ยวนค่ะ
พี่ยวนนะครับ
ค่ะ พี่พอใจมากไหมคะที่ใช้ฮีโร่
พอใจ
ค่ะแล้วก่อนที่น่าจะใช้ฮีโร่นี่มะเขือเทศเป็นยังไงคะพี่
ต้นเล็ก
ต้นเล็กใช่ไหม
ต้นเล็ก
แขนงก็ไม่ค่อยแตกถูกไหมคะแต่หลังใช้ฮีโร่ได้ประมาณกี่เดือนคะ
3 วัน
3 วันเขียวเลย
3 วัน 3 วัน
3 วันแตกเขียวเลยโอ้สุด
เป็นคนว่าเกิดขึ้นมาอะไรแบบนี้นะ
เห็นผลใช่ไหม อืม แตกแขนงเยอะดีใช่ไหมคะ
แล้ว
แล้วอีกกี่วันถึงจะเก็บลูกได้คะเนี่ย
โชว์ดอกดูดอกดอกดู
ประมาณ3 เดือน
3 เดือน
โตแล้ว
โอ้3 เดือนนี่วันนี้วันที่
3 เดือนจะต้องเก็บนะ
30 ธันวาคม 2554 นะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นหนังไม่บอกเลย
นะครับ นี่ฉีดไปแค่สองครั้งนะพี่
นี่กี่เดือนแล้วอ่ะ
เดือนคือ
เดือนครึ่งก็เหลืออีกเดือนครึ่งถูกไหมอืม
ก็จะเก็บเกี่ยว
ก็ประมาณกุมภา
ครับ
อ่า
ดูการแตกแขนงนะครับการแตกยอดแล้ว
ดอก
มันอวบนะ
ออกดอก
ยอดก็อวบแล้วก็
มีคะแนนเยอะ
ค่ะ
ดอก
กว่า
มีแขนงเยอะ
แขนงแตกเยอะแล้วดอกก็ออกเยอะแสดงว่าผลดกแน่นอนนะครับ
อืม
ขนมหูโต
ครับในเนื้อที่ที่ปลูกทั้งหมดเนี่ยไร่กว่าๆนะพี่นะครับ
พี่แกบอกให้ไปดูท้ายๆเดี๋ยว
ไปดูถ่ายๆเยอะมันจะมือกันลงไปดู
โอ้แล้วปกติที่เราเคยปลูกที่ผ่านมาตรงนี้ปลูกมะเขือเทศเนี่ยเคยสวยงามอย่างนี้ไหมพี่ยวน
ลองเดินไปตามเดินตามทาง ต้นมันเล็กฟาง
เล็กเล็ก
โอ
ต้นมันเล็กแต่ว่ามันก็
้ แขนงไม่ค่อยแตก
มันแดงไม่ค่อยแตก
ไม่ค่อยแตกเล็กแล้วแขนงไม่ค่อยแตกแต่หลังจากมาใช้ปุ๋ยฮีโร่เราเนี่ย ฉีดไปแค่2 ครั้งตอนนี้โอ้มันเติบโต
ต้นที่
กับ
อวบอ้วนมากเลย
ณถึงวันนี้พี่ยวนพอใจแค่ไหนครับกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ใน 100% พอใจ
80
โอ้ 80%โอ้โห
80โอ้โห นี่คือความรู้สึกของเกษตรกรนะครับซึ่งใช้มาทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาว่าดีนะ
ค่ะค่ะ
แต่ในที่สุดแล้วมาพบฮีโร่วันนี้ นี่ก็อยู่ไม่ไกลกับแปลงของคุณเกรียงไกรนะของพี่ยุพาไม่ไกลกันนะห่างใกล้ๆกันนี้นะครับที่ใช้ปุ๋ยฮีโร่
ไปก็ลงใส่
ประมาณ500 เมตร
500 เมตรประมาณ500 เมตรนะครับ ผลการที่ออกมานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ
ต้องเริ่มดู
เดินไปดูท้ายๆ
ไม่ถึง500 เมตรหรอ100 เมตร
นะครับ
นะ100 เมตรนั่นแหละ
100 เมตร
100 เมตรเหรอ
50 เมตรแล้ว100 เมตร
เราบอกว่า 500 เมตรไปแล้ว
ที่100ก็ไม่ได้
จะเห็นว่ามันพี่ยวนมันแตกเสมอนะ
มันแค่กันนะเสมออีกทางมันเสียแล้วพอเชนี่ไปจะ
อ๋อ มันแตก
คือมาแค่ต้นสูง
นะครับมะเขือเทศนะครับมะเขือเทศซึ่งเป็นที่นิยมของตลาดมากนะครับ
ทำไปแล้วแผ่นน้ำแผ่น
เป็นที่นิยมของตลาดมากครับตอนนี้
ไอ้ที่ชุดนั้นมาตายนะ เอาแตงไปเทียบไอ้ที่แตงนั้นมาตายไอ้ที่แตง
หลังจากที่ได้ มาใช้ปุ๋ยฮีโร่ของเรานะครับ
ไอ้ที่มันคล้าย ไหลไหลไอ้ที่เสา
ที่
ที่ว่า
ในเนื้อที่ไร่กว่าๆนะครับ
ไอ้นั่นเอาแตงนั้น
โอ้ มันพี่ยวนนี่มันแตกชนกันหมดเลยนะ
ดอกเลยเยอะ จับดอก
พี่เขาบอกว่าจับดอกสวยเลย
ดอกกลุ่ม
จับดอกมันเยอะดอกมันเยอะนะ
จัดดอกจัด นี่น้อยมีได้10-20
นะครับ
ลูกต่อท่อ
โอ้ยอย่างนี้รูควันเลยนะ
อืม
10-20 ลูก พวกนี้มี
โอ้เยอะเนาะ
นะครับ
ดูดิ
ตายแล้วโอ้ใช่ใช่พี่หงวน
5 6 7 8 9 10 11 2 3 14
พอแตกช่องหลายลูกเลย
4 15 มี20 มี
นี่กลายเป็นว่า กลายเป็นแน่นไปเลยนะ มัน
ก็ถือว่า
ค่ะ
คือมันแตกแขนงออกมาเยอะ
แล้วเดี๋ยวลงมาดูอีกทีมันจะ แดงเขียวแบบ
โอ้แดงเขียว
มีแต่เม็ดใบไม่มีพวกเนี้ย
อื ม
แล้วพอใบโคนร่วงเสร็จทีนี้จะดอกพวกนี้จะลอยละเม็ดจะทีนี้จะเป็นเม็ดมะเขือ
นะครับ
เดี๋ยวกุมภาต้องมาถ่ายอีก
อย่างเดียว
ต้องมาถ่ายทำนะครับโอ้พื้นที่มองไกลลิบๆเลยนะโอ้
ครั้งหนึ่ง
นี่
โห
จ่าดูดิดูต้นดิ
อวบนะ
โอ้ย
โอ้โห
อวบขาวเลยเนาะขาวเขียว
นะครับ ดูนะครับนี่ความสมบูรณ์นะครับความสมบูรณ์นะครับ
เขียวใส
ความสมบูรณ์ของต้นนะครับมันอวบนะครับ
อวบต้น อวบจัด
ไอ ออกลูกแล้วนั่น
แล้วดอกออกเยอะมากนะครับที่
อันนี้ได้1 เดือน
ยอดช่อ
เดือนครึ่ง
เดือนครึ่ง
เดือนครึ่งนะครับ
45 วัน ประมาณ
ครับครับ
อือหือ
โอ้ต้นอวบแต่แขนงเยอะแล้วก็ดอกออกก็เยอะ
เนี่ยเดี๋ยวดูช่อนี้ดูช่อนี้ ดูเม็ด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 เริ่มออก
เริ่มออกแล้วนะครับเริ่มออกแล้ว
โอ้โห
เนี่ย
นะครับ
2 เม็ดเนี่ยติดเนี่ย
ค่ะ
เห็นไหม
นะครับ
อืม
2 เม็ดติด ช่อเนี่ย
แขนงหนึ่งมีตั้งกี่ลูกอะพี่
เห็นไหม มันจะรวม20 10 กว่าลูกแหละเนี่ย
ยี่ สิบกว่าลูกโอ้
โอ้
23ก็ไปแล้วเนี่ย
ปกติปีที่ผ่านๆมาเป็นอย่างนี้ไหมพี่
เนี่ย 4 ติดเนี่ยเห็นไหม
เป็น
มันก็ไม่เคยติดอ่ะ
อ๋อไม่ค่อยติด
ไม่เคยติดโอ้
อันนี้มันติดแล้วอ่ะ
นี่ขนาดหน้าหนาวนะ
เนี่ยติดแล้วมีลูกแล้วมี
ขนาดหน้าหนาวยังติดขนาดนี้นะครับเพราะ
อืม
ช่วงหน้าหนาวนี่ปัญหาของพืชคือปากใบไม่ค่อยเปิดนะครับ
ลูกสวยด้วยนะเนี่ยมองดูลูกสวย
จ้ะจ้ะ ลูกนวลนวลเนียนเลย
นะ เนี่ย
ไอ
ลูกเลี้ยว
จ้ะ
นั่นจ่อไปนะ
เนี่ย 3 ลูกติด
เนี่ยลูกเนียนสวยเลย
เนี่ยดูลูกติดสวย
อืม
3 ดอกแล้วออกต่อ
พี่ยวน เขาบอกว่ามันกรอบมันอร่อยมาก
รสชาติมันจะดีอะค่ะรสชาติจะดีกว่าเดิมอะ ฮีโร่มันจะทำให้รสชาติ ผลพืชผักดีกว่าเดิม
แล้วก็ จะมาลง
นั่น
ผมใช้มาหลายๆแปลงนะเขาลดลงเลย
โคนมันจะโป่ง
เพราะว่า
ข้างบนแขนงจะเต็ม
มันพอพืช
เป็น
ไหม
เพราะหมูดูที่จะสวย
ทั้งหมด
ยังไม่เป็นน้องเป็นเห็นนะ
ปกติปกติก่อนหน้าที่ใช้เนี่ยเขาบอกว่าลูกไม่ติดอย่างนี้ใช่ไหม ไม่ดกอย่างนี้
เออกินแล้วสบายไม่ใครอ้าม
อยู่ที่นี่
กินแล้วหายขายก็ไม่ใครอ้ามกันนะให้มันเชื่อม
มา
โดนไปกองเก็บ
ลูกสวยติดดี
แม่ขาดมันก็ถูกก็ไปขาย
ครับ
อีนี่ของเล่น
เพราะฉะนั้นนี่คือแปลงมะเขือเทศของพี่ยวนนะครับ ที่หมู่ที่2หมู่บ้านไร่แคนะครับตำบลหนองกระปุอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี
ตำบล
ซึ่งก็อยู่ ถัดแปลง แตงกวา
ของพี่ยุพิน
บริเวณหลังปั๊มนะ ครับของพี่ยุพาที่เราถ่ายเมื่อเช้านะครับ
ของพี่ยุพา
เพราะฉะนั้น เดี๋ยวไม่กี่วันนี้เราจะมาให้ความรู้เกษตรกรว่าเอ๊ะทำไม ความเปลี่ยนแปลงของพืชที่เรานำไปใช้มันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วตรงนี้นะครับดีไหมพี่ยวน นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ทีมงานปุ๋ย
สัตว์
ฮีโร่ของเรานะครับ บริษัทยูแคนดูต้องกราบลา
ใหญ่ เอาเชือกมาดึง
นะครับดูกล้องหน่อย
ค่ะ
นะครับ ต้องกราบลาไปก่อนนะครับ เพื่อเราจะมาถ่ายทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามลำดับ ที่ผลผลิตออกมาแล้วก่อนเก็บเกี่ยวเดี๋ยวต้องมาถ่ายสักครั้งนะเพื่อเป็นอานิสงส์
เอาเก็บเกี่ยวพี่มาดู
ใช่ให้เกษตรกรในจังหวัดเพชรบุรีและทั่วประเทศนะครับ ผมต้องเดินทางไปจังหวัดชัยนาทกำแพงเพชรสุพรรณบุรีอีกหลายจังหวัดนะครับเพื่อให้เขาได้ดูของจริงนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเอาไปให้
วันนี้ผล ได้ใช้แล้ว พี่ยวนพอใจถึง 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับครับ เพราะฉะนั้นฮีโร่เป็นไงครับ สุดยอดไหมครับ
สุดยอด
สุดยอด สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห
แล้วนี่ไปใช้เกลืองมั้ง
อะไร
ใช้เกลือง
ไอ้นั่นมันเรื่องมัน
ยังเกลือง
ใหญ่กับติ๊กเดียว